เหมือนฟ้าบันดาล พาฟ้าหนุ่มเมาร
ป๊าดพี่น้อง
ถมา ส่ ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง
ป๊าดป๊าด
ทั้งดีใจ ของยืนงงพ่อหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ
โอเคจ้า ขอเชิญรุ่นพี่คอมเมนต์จ้า
เสียงดีมากเลยอ่ะตัวเล็กๆเสียงนิ่ง
หนูเหรอคะ โอ้ ห้องม่วนกว่าต้นสวับอีก เสียง เสียงคุ้มเสียงเจ้าของได้ไหมค่ะ
ใช่
เสียงหลายตัวน้อยๆยังคือสิเสียงหลายแท้ ร้องม่วนกว่าเอื้อยอีกเด้อล่ะเอ้ย
ก็ได้มาจากเอื้อยนั่นล่ะจ้า รับบ่ค่ะ
อ่ะขอเชิญพี่เน็กนิดนึงครับ
ป๊าด ทุกคน
เก่งมากเลยลูก
ทุกคนน้องคนนี้เสียงดีมากอีกคนเลยนะคะ
อายุแค่นี้สิ่งที่พี่มองเห็น ที่มันชัดเจนในความรู้สึกพี่เลยคือ
เสียงร้องแบบน้ำเสียงชัดเจนแรง
พรสวรรค์ หนูเป็นเสียงที่ พี่เชื่อว่าสักวันหนึ่งจะประสบความสำเร็จ และพี่เชื่อว่าสักวันหนึ่งจะมีศิลปินที่ชื่อ
เราไปเตรียมสัมภาษณ์น้องดีกว่าข้างเวทีหนูชอบน้องคนนี้
น้องบูม เป็นศิลปินคนหนึ่งที่อยู่ในประเทศไทยแล้วก็ประสบความสำเร็จครับ
ค่ะ ยังไม่ทราบเลยค่ะน่าจะเยอะอยู่ค่ะเพราะว่าเอาไปอยู่วง
แต่ทั้งหมดทั้งมวล
สองน้ำวงหนึ่งน้ำ
ก็ต้องฝึกฝนนะลูกอย่าหยุดที่จะพัฒนา อย่าหยุดที่จะซ้อม อย่าหยุดที่จะดู อย่าหยุดที่จะศึกษานะครับพี่เป็นกำลังใจให้ครับแต่วันนี้สิ่งที่หนูมีคือพรสวรรค์เก็บรักษามันไว้และอย่าหยุดพัฒนานะครับเป็นกำลังใจ
พ่อพ่อแม่แม่คะน้องคนนี้แบบเสียงดีมากเลย เดี๋ยวเรามาดูน้องนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ระยะนี้เรามาดูกันนะคะว่าทุกคนกำลังทำอะไรนะคะ
น้องบูนะครับอายุ15 ปีตอนนี้เรียน
อุ้ยมีตำบักหุ่งน้ำ
หรือเปล่าลูก
เรียนอยู่ชั้นม .3
อยากกินอ่ะตำสู้กินนะ
โอ้เรียนอยู่
แม่กินมา
ถ้าสมมติเป็นหมอลำนี่ทำยังไง
มันปลาแดกของอิหยัง
ก็ต้องลาออกค่ะแล้วก็ไปอยู่ก
แซ่บปากแดง
ลา
ศน.
อาบน้ำ
นั่น
ลาออกเลย
แม่กินบ้านดูสิตำสู้กิน
โอ้น่ารักเรียนกศนครับ
ไปสิ
อันดับแรกนะครับพลังเสียงดีมาก
แม่นาโน
ขนลุกเลย
หนูว่าสิตำบักหุ่งแหม
แล้วก็ลองเพลงเป็นด้วยฝึกนิดหน่อย
บอกแม่บีอยากกินตำบักหุ่งสิตำบักหุ่งสู้แม่บี
นะครับถ้าไปอยู่วงสองไปไหมลูก
นี่คนตำบักหุ่งแซ่บ
ถ้าพ่อพาไปก็ไปอยู่ค่ะ
เว้ย
เอาบ่อยู่นำเอื้อยติ
หิวข้าวบ่ได้กินข้าวเช้าอยู่
ยังไม่กินหรอกค่ะ
เฮ็ดงานซอยครูปออยู่
พี่ก้าหนูเปิดไม่ได้
ไว้เนาะ
สุดยอดสุดยอดวันนี้ก็
แม่หนุ่ยได้หยังมาแม่
15 ปีร้องเพลงขนาดนี้ถือว่าไม่ธรรมดา
ว้าย ครับ
ดูแลตัวเองให้ดีๆรับรองได้ไปอยู่วงสองแน่นอนลูกขอบคุณครับ
เด็กคนนี้ไม่ธรรมดาค่ะทุกค นว้าย
วงหนึ่งค่ะ
โอ๊ย เกิดซึกแล้วพี่น้องเกิดซึกแล้วค่ะเกิดซึกแล้ว
พูดตรงๆเลยนะ
เออ
ที่เนี่ยไม่ใช่ว่ารับไม่รับ
เออ
คือที่เถียงกันคือจะไปวงไหนแค่นั้นเอง
<laughs> ตายแล้ว
บอกว่ามันเถียงกันว่าคนนี้ไม่เอาคนนี้เอาไม่ใช่นะ
เออเออเออ
กรรมการตีกัน
กรรมการจะตีกันเองแล้วค่ะเออตายแล้ว
แล้ว ไม่ใช่ตีกันว่าไม่รับไม่รับนะตีกันว่า
เออ
หนูจะเอาไปวงหนึ่งพ่อจะเอาไปวงสอง
เออ เออเออ เกิดซึกแล้วค่ะตอนนี้พ่อกันใช้กับน้องอุ้งอิงแย่งกันแล้วค่ะ
นี่ก็คือน้องบูมนะครับสาวน้อยจากจังหวัดศรีสะเกษอำเภอพยุ ตอนนี้ทางหัวหน้าวงหนึ่งกับวงสองเริ่มทะเลาะกันแล้วพักดื่มน้ำสักครู่แล้วชมโฆษณานะครับกับซีเซอร์
เป็นจังไดค่ะแม่อุ้ย เหลือคนนี้เหรอคะคนนี้ต่อใช่ไหมคะ นี่สู้ๆยี่หลาสู้ๆ
ขายอ้อครับ
ใสใส นี่ นี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเดี๋ยวนะโน่นดีกว่าอีหลามาแต่ใส่ลูก
มาแต่จังหวัดศรีสะเกษค่ะ
เอ็มมิวสิตามสู้กินอยู่ อันแม่นาโน่แม่นาโน่ค่ะ มาแล้วค่ะนี่เลยเสียงดีบักค่ะ
น้องอันอย่างของเมื่อตอนฉันสัมภาษณ์รอบหนึ่งเราได้เมื่อตอนนี้
น้องซื้อหยัง ฮะ
ชื่อบูมค่ะน้องบูม
น้องหยังก็
น้องบูมค่ะ
น้องบูมน้องบูม
จังหวัดอะไรนะ
จังหวัดศรีสะเกษค่ะ
ศรีสะเกษ
เอาคนศรีสะเกษคือหลายแถมมือนี่
อำเภออย่างก่อนพายุ
อำเภอพายุค่ะ
เออฉันเจอได้เยอะ
บ่อีหลาร้องเพลง ปกติเป็นรับงานร้องเพลงอีหยังบ่
นั่นเป็น
จะมี
นั่นเป็นพระเอก
หัวหน้าค่ายเพลง PT Music ค่ะ
หันมาพี่
อ๋อพี่ทีเหรออ๋อขอบคุณค่ะอืม
<laughs>
พบกันนะครับวันที่ 17 กรกฎาคม
ทั้งติดกินทั้งสีสัมภาษณ์
ทุกคนรู้ไหม
2568 ครับกับภาพยนตร์เรื่องคายอ้อเป็นหนังเรื่องแรกของวงการหมอลำน้อยใจกลางสัตว์นะครับของเจ้าของวงหมอลำ
น้องคนนี้รู้สึกว่าร้องเพลง อีหลังเคยมีเพลงมั้ย ในเพลงของตัวเอง
เพลงว่า
แต่อยากสื่อสารนะครับโดยใจฮักและกับนำเอา
โทรมาก็ได้ถ้าอ้าย
อ๋อน้องมีเพลงของตัวเองด้วยนะทุกคนถือว่า
ประสบการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างครับสร้างสรรค์ผลงานดีๆให้กับพี่กับน้องครับฝากทุกคนด้วยนะครับวันที่
น้องโดนหล่อหลอมเป็นศิลปินมาก่อนแล้ว
17 กรกฎาคม 2568 และก็รอบสื่อมวลชนเนาะวันที่
นี่ลุ้นมาก อยากได้มาอยู่วงสองเลยอะ ไปดิมันไม่เหมือนประกอบค่ะแต่ว่าขึ้นมา
15 นะครับค่อยชมกัน
จะไปอยู่วงไหน
ขอบคุณผู้ให้แรงใจนะครับทาง
หนูเคยไปออดิชั่นอยู่ค่ะ อยู่ที่บ้าน
เบื้องหลังทุกๆท่านครับขอบคุณผู้ให้การสนับสนุน
หนอง เลาะ บ้านหนองเลิง
มันตาออก
ทุกๆท่านเอาศิลปินท่านต่อไปครับ
ซื้อเหรียญว่าอย่างก่อน
เคยเห็นฉันอยู่แมันบ่
น้องบูมค่ะเคย
น้องบู
ฉันพาขึ้นเวทีแต่แมันบ่
ม ฝากพ่อพ่อแม่แม่ FC
ศิลปิน
ฉันจำได้อยู่
ท่านนี้น้องหมิวนะครับผ่านการคัดเลือกมาแล้วนะครับน้องหมิวมาจาก
ฝากพ่อๆแม่ๆ FC ซอยให้พ่อโจรับหนูในเด้อจ้า
อุ้ย
สกลนครนะครับ อายุ 18ปี
หนูน่าจะมาบ่เพราะว่าไปโรงเรียน
เคยอยู่ค่ายเพลงผู้ไทยเรคคอร์ดมาก่อนนะครับของทาง
ไปโรงเรียนยังเรียนอยู่มันมา เรียนอยู่ปไหน
ม .3ค่ะ
จิมมี่ผู้ไทย
จบไปเนี่ย
อืม
จะจบม.3
จบก็ลุยเลย
แนะนำตัวได้เลยครับน้องหมิว
จบเดือนใดอ๋อว่าแม่นจบปีหน้า
จบก็ลุยกับเสาหน่อยเลย
ก็เรียนกศน
โอเคครับปังๆครับลูก
ปัจจุบันอายุ 18 ปีมาจากจังหวัดสกลนคร
เดี๋ยวเราไปตำมะหุงให้อุ๋งอิงก่อน
ไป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  อืมอยากกินก๋วยเตี๋ยว
นักร้องกินเผ็ด
<laughs> ฉันหิวข้าว
แม่ยังไม่กินเขาอ่ะ
ไม่อยากกินก๋วยเตี๋ยวเออ
พ่อเอก พ่อเอกพ่อเอกอีหลากินเผ็ดบ่
ใช่เอาเย็บแมวนะ
แม่ตำถามแม่บีแม่บีตำเอาเผ็ดไหมคะแม่บีว่าเอาบ่เผ็ดเผ็ดกลางนี่เลยค่ะวันนี้ผู้เนรมิตส้มตำ
น้องมิวอายุเท่าไหร่คะ
อายุ 17 อย่าง
มีสูตรบ่คะมื้อนี้มีสูตรบ่
บ่มี
เดี๋ยว
ตำแล้วแล้ว
เดี๋ยว
ซิม
สูตรแบบ
ตามใจฉัน
ใส่จังใดก็ได้ตามใจฉันใส่ไปเรื่อยๆจังแซ่บแม่นสิบ่คะ
เคยประกวดร้องเพลง
นี่เลยค่ะพี่แปมกำลังตำส้มตำให้กินนะคะ
ไปบ่อยค่ะแล้วก็หมอลำแอนที่รักเพชรนะคะ
ตำบักหุ่งแยกขนมเส้นเด้อเขาสั่ง
อยากขนมเส้นอีกว่าแม่นร้านตำมะฮุ่งบัดนี้
เออ ตำบักหุ่งแยกขนมเส้นเด้ออีหล่าสั่ง
อยู่วงไหนมาก่อนเลยคะ
เคยอยู่หมอลำเพชรลำเพลินค่ะฤดูกาลหนึ่งแล้วก็ลงมา
โอ้ยทำไมลำแพนไหมใครอยู่ลำแพนตกอันหัวแดงๆนะคืออันฝรั่งหน่อยนี่ลำแพน
ลีเดอร์เนี่ยนี่ผมแดง
อีหลี YouTube ผมแดงอยู่เด้
แดงเด้อยูทูบผมแดง
YouTube ก็ผมแดง
แต่แม่ผมแดงนะ
แต่ YouTube หล่อ
ซอ
หึ
แต่ YouTube หล่อ
นี่ เยอะลอยอีหลียิ้มจะคือไผแหม่ ตอนแต่ว่าตอนน้อยๆช่วงเดือนกว่าๆเกือบเข้า2 เดือนนี่สินะคืออีพ่อสงกรานต์อยู่เด้
สองครับ
แน่
จะสากไงวะ
เยอะแน่
เออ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 เบิ่งกันแนวบัดซั่น
แถวคนงามเออ
เออไอ้แป๊วคนงาม
เอ้ย
เอ้ย
ผู้ชายผู้ผอม
ความงามมันมีผลกับ
อ่ะ เดี๋ยวคนงาม
โอเคค่ะ เราไปดูบรรยากาศหน้าเวทีกันนะคะ
เดี๋ยวรอ
ทั้งผีกับสีส้มแซวค่ะ
อาจารย์นักดนตรีกำลังไปเยี่ยวอยู่นะครับ
อันนี้ก็ก๋วยเตี๋ยวจากแม่เอมี่นะคะ เลี้ยงลูกๆนะคะ
เออมาแล้ว
แม่นาโน่ก็ขายของถา
ไม่ได้ขายให้กิน
กิน
เขาถามก็กินไปเลย
ยังเราไปกินสุกี้ไหม
หนูผ่านประสบการณ์เวทีหมอลำกี่ปีลูก
ฤดูกาลเดียวค่ะ ปีเดียวที่อยู่กับหมอลำเพชรลำเพลินใช่
หนึ่งปี สอนให้หนูอยู่บนเวทีหมอลำแล้วหนูได้อะไรจากหนึ่งปีครับ ประสบการณ์อะไรต่างๆครับ
อย่างหนึ่งเลยหนูได้ประสบการณ์ด้านการร้องการล่ำได้หูว่าการบ่ได้นอนมือหนึงมันเมื่อยส่ำใดแต่กายใจสู้ค่ะมากได้แต่งหน้างามๆได้มิตรภาพได้พ่อพ่อแม่แม่ FC
โอ้น่ารัก
แล้วก็ได้ฟังลำเพลินจากแม่น้ำนะก็ได้จำได้ร้องมาอยู่หน่อยหนึงในช่วงนั้น
อ่ะลองดูเราฟังเสียงเลย
เขียนไปถึงอย่างมากต่อ
เก็บหาง